ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม 3 รอบนะคะ ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ทางช่องหนูน้อย channel นะคะ หนูน้อยสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา FC หนูน้อยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของใครหลายคนนะคะ แต่หนูน้อยก็ไม่หยุดนะคะ วันอาทิตย์หนูน้อยก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ หนูน้อยทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้ทำที่โรงงานนะคะ หนูน้อยเย็บผ้ารับเหมาที่บ้านนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ ฮานอยของเรา3รอบ หลุดเป็นวันที่2นะคะ หลุดเป็นวันที่2นะคะ มาเด่นรองมาหมดนะคะ แต่ไม่มีคู่จับนะคะ เลขในตารางของเฮามาหมดเนาะจ้ะแต่บ่มีคู่จับจักชุดเนาะจ้ะเนาะ หลุดเป็นมือที่2เนาะจ้ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม3รอบนะคะ ในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นะคะ มี FC เพิ่นว่ามันหลายโพดหนูน้อย ตัดออกให้ป้าแน่ เล่นแค่ชุดเด่นเด้อจ้ะ ชุดกันบ่ต้องเล่นก็ได้ เป็นเพียงแนวทางเด้อจ้ะเด้อ หนูน้อยเอามาแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะ บางมื้อก็เข้าบางมื้อก็หลุดเนาะ เดี๋ยวแอดสิเน้นให้ ถ้าบ่อยากเล่นหลายชุดก็เล่นโตที่แอดเน้นให้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าแอดบ่รู้เด้อว่าสิมาหรือบ่มา แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ เน้นรอบปกติและ VIP นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ